ถ้าในเรื่องการปรับครม.เนี่ยเราจะไม่ทำตามกระแสกดดันใช่ไหม
ถ้ากดดันผมไม่ได้ทั้งสิ้นผมทำด้วยวิจารณญาณของผม นะการจะปรับ รัฐมนตรีก็ปรับเมื่อมันเวลามันเหมาะสม นะเหมาะสมก็คือว่าเมื่อทำมาระยะหนึ่งแล้ว มันก็มีระยะต่อไปที่ต้องทำให้มันต่อเนื่องนะมันก็ต้อง อะไร อาจจะต้องมีการปรับบ้างนะแต่ไม่ได้ปรับเพราะมีความผิดปรับเพราะสังคมอะไรต่างๆผมว่าไม่ใช่นะเพราะตอนนี้เราทำงานต่างๆด้วยหลักการ ด้วยวิธีการที่มันไม่เคยทำมาก่อนเพราะฉะนั้นก็ สังคมอาจจะไม่ทันใจอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็รับฟังนะรับฟัง
ผลโพลที่มีการสำรวจออกมาเนี่ยครับจะมีส่วนในการตัดสินใจเรื่องปรับครม.ไหม
โพลว่าใครปลดใครคนที่หนึ่ง
ก็ไม่ได้ปลดครับแต่
เปลี่ยนใครคนที่หนึ่ง
ความเห็นว่า
พลเอกฉัตรชัยค่ะ
ฮะ
พลเอกฉัตรชัย
ทำไมเขาทำอะไรผิดอ่ะ เพราะเขาเป็นทหารเลยเอาออกหรือไง หรือไม่มีผลงานหรือไง
อาจจะเป็นเพราะเป็นกระทรวงพาณิชย์อะ
เพราะว่าทุกคนไปมองว่าเศรษฐกิจมันแย่ โดยไม่ได้ฟังว่ามันแย่เพราะอะไร เมื่อถึงเวลานั้นก็เศรษฐกิจก็ต้องโดนทั้งหมดอยู่แล้วล่ะ ผมถามว่าวันนี้เราไปค้าขายอะไรหรือเปล่านี่ยังไม่ได้กลับบินไปแอฟริกา20 กว่าชั่วโมงเนี่ยรู้บ้างหรือเปล่าเขาทำงานยังไงรู้ไหม
มี3กระทรวงที่ผลสำรวจไม่น่าพอเป็นที่พอ
ตำรวจจากใคร
คือกลุ่มตัวอย่างครับ
ใครล่ะกลุ่มตัวอย่างใคร
ก็ประชาชนทั่วไป
ทั่วไปตรงไหนระดับไหนความรู้เท่าไหร่เกณฑ์อะไรอาชีพรายได้เท่าไหร่ถ้าถามคนประเภทกลุ่มหนึ่งก็อย่างเงี้ยตอบอย่างหนึ่งถ้าถามการเมืองก็อีกอย่าง ผมถามว่าเอา stakeholder ทั้งหมดมาถามหมดไหม คนรวยระดับเศรษฐกิจชั้นบนชั้นกลางชั้นล่าง มันก็คำมันก็แตกต่างทั้งหมดนั่นแหละผมก็รับฟังนะ แต่ผมรู้ว่าเขาทำงานยังไงอยู่
ท่านนายกคะแล้วห้วงเวลานี้ ควรที่จะปรับครม.หรือยังคะ
ก็มันใกล้ครบปีก็ต้องดูก่อนนะว่ามันควรหรือยัง แต่ไม่ใช่ว่าปรับไม่ปรับปรับแล้วมันทำให้เศรษฐกิจมันจะดีขึ้นผมว่ามันความรู้สึกมากกว่า นะ
ทีนี้เป้าในการปรับจะอยู่ที่ในส่วนทีมเศรษฐกิจไหมคะ
ปรับมาทุกทีม ผมก็ดูของผมเอง ทำไมยังไม่เน้นเศรษฐกิจอย่างเดียวอ่ะ
ดูแล้วคราวนี้
ผมไม่ได้ปรับเพราะเขาทำไม่ได้
1 ปีนี้จะเป็นปรับใหญ่ปรับเล็กครับท่านนายก
อะไรคือใหญ่อะไรคือเล็ก
อ๋อหมายถึงว่าถ้าใหญ่ก็จำนวนมากเล็กก็น้อย
เอาอะไรคือมากอะไรคือน้อยจำนวนมากไหม
หลายกระทรวง
หลายกระทรวงหลายเท่าไหร่ตอบไม่ชัด
ก็
ไม่ใช่แค่เศรษฐกิจ
รวมกระทรวงด้านอื่นด้วยครับ
ด้านสังคมด้วย
ก็ปรับก็มีการปรับเปลี่ยนหมุนเวียน สุขภาพ อายุผมก็ดูด้วยหมดอะ ทุกคนก็ทำงานมาตลอดเขาทำงานในช่วงที่มันยากลำบากมาถึงวันนี้เขายากนะเขาเหนื่อยนะ ก็อย่าไปเบมกันมากนะ
จะมีการเปลี่ยนรัฐมนตรีทหารออกบ้างไหมคะ
นั่นตีอะไรนะ
ที่เป็นทหารนะคะและเอาคนที่เป็นมืออาชีพเข้ามา
ทำไมใครมืออาชีพก็มืออาชีพทำมาตั้งนานแล้วไงแล้วมันได้อะไรขึ้นมาไหมล่ะ ทำไมทหารมันโง่นักหรือไง
หมายถึงว่าอาจจะปีนึงแล้วอาจจะไม่ ได้ดัง
นะเรื่องของผมถามมา ก็วันนี้ก็ต้องยอมรับทหารเข้ามาก็เข้ามาทหารไม่โง่แล้วบอก นะเพราะการทำงานที่ผ่านมามันก็ทำแบบนี้แหละมันก็ข้าราชการบางคนประทำ ผมถามว่านักการเมืองไหนมันทำหรือเปล่าถามดิ ก็อยู่ตรงนี้งั้นแหละ มันรู้อยู่เขาสั่งอะไรบ้างล่ะ วันนี้สั่งทุกเม็ด มันอยู่ที่การทำได้แค่ไหนไม่อยู่ที่ ใครจะมามีฝีมือผมไม่เชื่อมันไม่เชื่อตรงนั้นนะ ไม่ต่างกันหรอก มันมีอะไรหรอกที่มันต่างกันตรงนี้ ใครมาใหม่มันก็ต้องทำแบบนี้ เพียงแต่ว่าวันนี้กระแสการตอบรับจากประชาชนก็เขียนเข้าไปมันก็เสียทุกคนอ่ะมันหน้าผมก็เสียอยู่แล้ว ไม่มีอะไรดีทั้งอย่าง นะก็มันหน้าก็เตรียมรับสถานการณ์ที่มันแย่กันแล้วกัน
ท่านนายกคะจะชัดเจนได้เมื่อไหร่คะในเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีนะคะ
ทำไม เพราะว่าอะไร เหรอโอ้ อยากเปลี่ยนใช่ไหมก็ไปเลือกตั้งมาเลยไปหมดเรื่องไปเลือกมาเนี่ยพี่เขาอยากให้เลือกตั้งไปเลือกมา ดูแล้วมันยังไงขึ้นมาวันหน้าเธอก็ไปจิกเขาอีก ใครเขาอยากจะมาทำผมอยากจะรู้ ไม่มีใครเขาอยากมาหรอกผมจะบอกให้
ท่านนายกจะชัดเจนได้เมื่อไหร่คะ
ชัดเจนเมื่อไหร่อ่ะ ก็ปีนึงไงก็ปียังอ่ะ
แต่ว่าเดือนประมาณเดือนกันยาจะมีการปรับใช่ไหมคะท่านนายกเพราะว่าเหมือนเป็น
ก็ปีนึงนะปีนึงอ่ะ ปีหรือเร็วกว่านั้น
ถ้านั้นปีหนึ่งนี้ข้าราชการในสายตาท่านในพัฒนาไปเยอะ
ก็ไม่เยอะมันไม่เดินหน้าอย่างนี้หรอกพี่นะ ผมบอกให้ตอนนี้เขาก็ทำกันเยอะนะที่ผ่านมาไม่มีใครไปว่าไปไล่เขานะ วันนี้ก็ไปไล่หมดทหารเถินก็ลงไปหมด นะนั่นแหละคือการทำงานวันนี้ ทำขนาดนี้ยังได้แค่นี้เลย ผมถามว่าถ้าสถานการณ์เป็นแบบเดิม สิ่งต่างที่มันเป็นปัญหาวันนี้มันจะแก้ได้อย่างนี้ไหม ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เกรดดีขึ้นอะไรขึ้นแต่ได้ทำอ่ะที่ผ่านมันไม่ได้ทำ นั่นแหละคือสิ่งที่มันมีความแตกต่างมองตรงนี้ให้หน่อยนะวันนี้ลืมไปหมดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นมา ก็จะอยากได้อยากให้มันเร็วอยากให้มันดี ผมถามว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีเพราะอะไรตอบผมให้ชัดเจนเนี่ยเอาเนี่ยเป็นนักข่าวมาเยอะๆเนี่ยอย่าหาผมไม่ไล่ท่านเลยเศรษฐกิจมันไม่ดีเพราะอะไรประเทศไทยเพราะบริหารไม่เป็น เพราะขายของไม่ได้หรือไง ไม่ใช่ผมก็ไม่ได้อ้างนะมันส่วนหนึ่ง อย่าไปโทษเขามากนะโทษเราเองนี่แหละ โทษการบริหารเศรษฐกิจของประเทศไทยที่ว่าเก่งๆอ่ะ วันนี้หนึ่งมันแย่เพราะอะไร ปัจจัยภายนอกเรื่องเขาปัจจัยภายในคืออะไร โรงงานอะไรต่างๆหรือสถานการประกอบการผลิตต่างๆวันนี้มันเริ่มล้าสมัยแล้วหากินกันมากี่ปีแล้ว นะการเมืองเคยมาดูกันไหมเคยปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมให้เข้มแข็งไหมปรับโรงงานที่มีเทคโนโลยีสูงบ้างไหม เครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือเคยดูแลเขาบ้างหรือเปล่าหรือปล่อยเขาสังกตายทางกันไป หรือดูแลเฉพาะที่อยากจะดู นั่นแหละเศรษฐกิจมันล้มเหลวตรงนั้น นะแล้วก็ขายของไอ้แบบเดิมๆมาน่ะมันสู้เขาได้ไหมเล่า
ในตรงที่นายกบอกเศรษฐกิจล้มเหลวตรงนี้ท่านนายกมองคนที่เหมาะสมที่จะมาทำตรงนี้
ไม่ได้อยู่ที่คนนะมันใครก็ได้
เห็นมีชื่อคุณสมคิดมา
ก็มีก็ผมยังไม่เคยเอ่ยเลยคุณเอ่ยกันเองนะก็เอ่ยไปดิ
เพราะมันอยู่ในความคิดของท่านนายก
แล้วมีใครคนอื่นมาบอกเสนอมาสิมีใครอีก ใคร
ยินเสียงดังสุดก็คือคุณสม
อ๋อเหรอนี่รับข้างโน้นมาเปล่า เปล่าก็เฉยๆผมจากมวยเองอะ
ท่านนายกครับครม.
จะได้เป็นความเชื่อมั่น
และทีม
ทำไมจะไม่เชื่อมั่นเชื่อมั่นผมนี่
เชื่อมั่น
เชื่อมั่นผมเพราะผมเป็นคนทำ